กลับมาที่ข่าวมีคมนะฮะก่อนจะไปที่ประเด็นการเมืองแจ้งข่าวอันเป็นมงคลนะฮะ ในแฟนเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้มีการขึ้นแบนเนอร์นี้นะครับเชิญชวนประชาชนร่วมเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนป่าเบญจกิติ ระยะที่2ระยะที่3นะฮะ วันพุธที่3สิงหาคือวันนี้
ค่ะ
นะเวลา 17 นาฬิกานะครับ ที่สวนเบญจกิติเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะแล้วก็มีการทำคลิปแนะนำการเดินทางด้วยฮะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดรถไฟฟ้าก็ลงสถานีอโศก ออกทางออกหมายเลข4เดินลงบันไดซ้าย นะลงบันไดเดินสุดแยกอโศกเลี้ยวขวาตรงไปถึงหน้าสวนเบญจกิติประตูที่1เห็นไหมอันนี้
ค่ะ
BTS นะฮะแต่ถ้าเป็น MRT ลงสถานีศูนย์สิริกิติ์ นะฮะออกทางออกหมายเลข3 MRT คือใต้ดินนะฮะผ่านหน้าศูนย์ประชุมเข้าประตูหน้าสวนเบญจกิติประตู2ฮะ ส่วนถ้าเป็นรถส่วนบุคคลนะ สวนเบญจกิติประตูที่1ขับเข้าไปจอดที่จุดจอดรถนะฮะ นี่เลยฮะ พื้นที่สวนเบญจกิติเฟส2เฟส3นะฮะ วันนี้นะฮะวันนี้นะฮะ3 สิงหาคม 17 นาฬิกาโดยประมาณนะฮะ ใคร อยากจะเข้าเฝ้าอยากจะเฝ้ารับเสด็จ แล้วก็จะเป็นโอกาสหนึ่งที่ได้ชมนะ
ค่ะ
ว่าโอ้โหเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะ ของจริงเป็นยังไงหลังจากเห็นในภาพข่าวดูสิฮะ
ค่ะโอ้ภาพวิวมุมนี้สวยจัง
ขอเชิญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ค่ะ
ก็เชิญชวนนะฮะ
รับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้า
อันนี้ข้อมูลจากแฟนเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน
ค่ะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะแล้วก็อย่างเป็นทางการเนี่ยจะเปิดนี่ก็คือ12 สิงหานะฮะ ทีนี้มาสู่หมวดการเมืองอุ่นเครื่องกันก่อน
อุ่นเครื่องกันหน่อยนะคะกูว่าแล้วคุณบัญชาคามินค่ะเป็นการ์ตูนหนึ่งช่องการ์ตูนค่ะมีกลุ่มคนเลยนะคะไปวิงวอนนะคะอ้อนวอนค่ะอ้อนวอนอะไรอ้อนวอนกับใครก่อนละกันอยู่หน้าศาลค่ะ ลักษณะศาลนี่คืออย่างที่เราคุ้นเคยดีนะแต่ว่าด้านล่างมีป้ายบอกว่าศาลรอทอนอนะคะกลุ่มคนนี้บอกว่า ในศาลถามก่อนพวกเจ้าต้องการอะไร กลุ่มคนบอกว่าเด็ดหัวหรือนั่งร้านมันให้พวกผมหน่อยเพราะด้านล่างเขียนบอกว่าหมดปัญญาต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ผูกไทสีแดงด้วยนะก็ไม่รู้ล่ะว่ายังไง
หน้าตาคล้ายๆใครอ่ะลองดูดิ
ค่ะ
เด็ดหัวหรือนั่งร้านมันให้พวกผมหน่อยครับใช่ไหมไปขอกับศาล
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
หมดหนทางจริง
จริงๆเนี่ยต้องมีอีกการ์ตูนหนึ่งนะ
ๆยังไงคะ
เคยฟังนิทานใช่ไหมที่ มีเทพรักษ์ช่วยงมขวานเนี่ย
ค่ะ
นะ ช่วยงมขวานหาคนมาเป็นหัว
ฮะ
ของฝ่ายค้านหน่อยนะ
ค่ะ
งมมาทีละคนนะเปลี่ยนจากขวานเป็นคนนะ
หัวคนเหรอ
เป็นหัวคนคนนี้ใช้ได้ไหมคนนี้ใช้ไม่ได้นะคนนี้ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้นะ
อ๋อ
สุดท้ายเทพรักษ์ก็จะบอกว่า ไปเอาตัวจริงเลือดเนื้อเชื้อไขมาเลยเถอะจะได้ไม่เสียเวลาใช่ไหม
ไม่ต้องงมหา
อันนี้การ์ตูนที่ยังไม่มีคนเขียน
ค่ะ
<laughs> ส่วนแนวหน้าการ์ตูน
ค่ะแนวหน้าการ์ตูนคุณพจน์นะหนึ่งช่องเช่นเดียวกันนะมีลักษณะคุณลุงคนหนึ่งค่ะกำลังตอกตะปูอยู่ปิดประตูด้วยแผ่นไม้เนี่ยนะคะแผ่นไม้เนี่ยมีคำว่าอะไรมีไงสูตรหารร้อยหาร500บัตรใบเดียวบัตร2ใบคุณลุงก็ตอกตะปูเข้าไปแล้วก็ด้านหลังของคุณลุงค่ะเดินมาลักษณะไม่ใช่คนแล้วล่ะค่ะเป็นซอมบี้นะ สูตรไหนก็หยุดข้าไม่อยู่หรอกว้ยนี่ซอมบี้โทนี่ผีอมตะ
ผมชอบสโลแกนนี้ ซอมบี้โทนี่ผีอมตะ
โอ้เรียกซะเท่เป็นซอมบี้
ตายไม่ต้องเผาใช่ไหมผมจะเป็นอมตะ
ค่ะ มัมมี่แมว <laughs> ซอมบี้อย่างนี้
ดูคุณลุงใส่เสื้อไทยด้วย
ค่ะ
นะคือตอก ปิดประตูไว้
ค่ะ
นะ แต่ซอมบี้เนี่ยตายแล้วยังไม่คิดว่าตัวเองตายนะสูตรไหนก็หยุดฆ่าไม่อยู่หรอกเว้ย
มาตามหลอกหลอนอยู่นะ
นี่แนวหน้าการ์ตูนโดยพจน์นะฮะ
ค่ะ
ส่วนบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะฮะวันนี้มีภาพประกอบเป็นบุคคล4คน ชื่อบทความของคุณเปลวสีเงินคือตัวเลือกนายก4คนที่อยู่ในภาพนี้นะก็มีอาจารย์อเนก
ค่ะ
มีคุณพีรพันธ์นะซึ่งวันนี้มีประชุมพรรคนี่ใช่ไหม
ใช่วันที่ 3
รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นหัวหน้าพรรคนะแล้วก็ มีคุณอนุทิน ชาญวีรกูล
ค่ะ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แล้วก็มีอุ๊งอิ๊ง ลูกสาวนายทักษิณชินวัตรนะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ค่ะ
ตัวเลือกนายกนะ เปลวสีเงินเริ่มต้นด้วยการเกริ่นว่าบ้านเมือง หลังพลเอกประยุทธ์เข้าควบคุมอำนาจประเทศเมื่อปี 2557 เรื่อยมา 5-6 ปี มีคำถามที่มีคำตอบอยู่ในตัวอยู่คำหนึ่ง ที่พูดกันว่า ถ้าไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายก แล้วจะเอาใครเป็น ทุกคนเงียบ แต่ถ้ามีเครื่องดักจับภาษาหัวใจแต่ละคน ทั้งคนเห็นด้วยและที่ไม่เห็นด้วย สามารถถอดรหัสภาษาหัวใจออกมาได้ตรงกันว่า เออ จริงว่ะ นะ ถึงวันนี้เมื่อนายกประยุทธ์บริหารประเทศด้วยอำนาจทั้ง เหนือรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญรวมกันใกล้จะ8 ปี คือนับตั้งแต่เป็นนายกก่อนหลังรัฐประหารมาด้วยก่อนเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
ช่วง4 ปีมานี้มีตัวละครการเมืองโชว์บทบาทแสดงให้เห็นฝีมือและศักยภาพทางบริหารจากหลายต่อหลายพรรค ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ถ้านำคำถามเดิมมาถามใหม่อีกครั้ง ตอนนี้มีใครโดดเด่นเข้าตาเป็นตัวเลือกในตำแหน่งนายกได้บ้างไหม นอกเหนือจากพลเอกประยุทธ์ เปลวสีเงินบอกว่าในสายตาผมขอตอบว่ามี และมีหลายคนด้วย ชื่อชั้นคุณสมบัติประวัติผลงานและวุฒิภาวะ ถึงระดับเป็นผู้นำบริหารประเทศได้ก็มีเช่น คุณอนุทิน ชาญวีรกุล นะอันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุข
ค่ะ
นะที่ผ่านมาก็เรื่องโควิด นะแล้วก็เรื่อง อีกหลายเรื่องที่เป็นนโยบายภูมิใจไทย
ค่ะ
คนที่สองที่คุณเปลวเอ่ยถึงคือคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์ อาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์หัวหน้าพรรครวมพลัง เดิมก็คือรวมพลังประชาชาติไทยแต่ชื่อใหม่ปัจจุบันคือรวมพลังโลโก้พญานาคนะ
สีม่วงค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าจะมีการประชุมตั้งพรรควันนี้ทีนี้ แล้วจะได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคอีกคนหนึ่ง ที่คุณเปลวเอ่ยถึง นอกจากคุณอนุทิน คุณอาจารย์อเนกแล้ว คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ เนี่ย เปลวสีเงินบอกว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงพรรคคุณอนุทินคุณอเนกและคุณพีรพันธ์ในการเลือกตั้งพรรคจะมีผู้สมัครได้รับเลือกสสมากที่สุดจนได้เป็นนายกไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ค่ะ
แต่หมายถึงแต่ละท่านที่กล่าวมาเนี่ยสามท่านเนี่ย ดูจากการทำหน้าที่ ในตำแหน่งงาน บ่งบอกว่ามีภาวะผู้นำในตัวสูงถึงระดับเท่านั้น แต่จะเป็นได้หรือเป็นไม่ได้เนี่ยปัจจัยอื่นมันมี จำนวนสสที่สนับสนุนเป็นยังไงนะแต่ถ้าดูเฉพาะเรื่อง การทำงาน นะที่เป็นผลลัพธ์เป็นตัวพิสูจน์เนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อย3คนเนี่ยคุณเปลวสีเงินบอกว่า อยู่ในระดับที่ มีภาวะผู้นำถึง เป็นผู้นำประเทศได้
ค่ะ
นะเปลวสีเงินบอกว่า ภาวะผู้นำสูงถึง หมายความว่าสูงทั้งการเมืองการบริหารวิสัยทัศน์การตัดสินใจความกล้าที่จะเผชิญและพร้อมชน ไม่แพ้พลเอกประยุทธ์ อันประชาชนอุ่นใจได้ว่า หากแม้นคนใดคนหนึ่งเหล่านี้ขึ้นเป็นนายกนำประเทศ จะเหมือนมีบั้นท้าย เท้า ยัดปากพวกที่ชอบพูดว่าผู้นำโง่จะพาเราไปตายกันหมด ให้มันเงียบเสียง ด้วยพูดไม่ออก ถ้าเป็นท่านเหล่านี้เป็น
ค่ะ
สำนวนของคุณเปลวสีเงินใช้คำว่าบั้นท้ายเท้า บั้นท้ายเท้า
คุณอาเคยใช้มาแล้วนะน้องจำได้
เท้า บั้นท้าย คือส้นใช่ไหมบั้นท้าย
<laughs>
เปลวสีเงินนี่บอกต่อไปว่าเนี่ย ถ้าเป็นคนใดคนหนึ่งเหล่านี้ นะไอ้พวกที่ชอบพูดว่าผู้นำโง่จะพาเราตายกันไปหมดเนี่ย มันจะพูดไม่ออก
ค่ะ
แล้วจะเป็นนิมิตที่ดีของประเทศ ที่การเมืองระบบเลือกตั้งมีตัวเลือกให้ประชาชนได้เลือกมากขึ้นผิดกับก่อนๆมักจะตายอยู่กับคำพูดที่ว่าไม่เห็นใครสักคนเหมาะที่จะเป็นนายก แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานบทบาทต่างๆมันเป็นตัวพิสูจน์ คุยมาถึงตอนนี้อาจมีคนแย้งแล้วอุ๊งอิ๊งล่ะ เห็นไหมเปลวสีเงินบอกว่าอุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวใหญ่ ไม่มีแววนายกนะที่ขึ้นที่วงหางวงหัวบ้างเชียวหรือ อคติเกินไปหรือเปล่า เขาแลนสไลด์ขึ้นมาเนี่ยเปลวจะกลายเป็นหมานอกคอกเอานะ นี่คุณเปลวบอกนะ
ค่ะ
เปลวสีเงินบอกว่าผมไม่เป็นหรอก หมา นะตอนเป็นเด็กวัดนอนซุกกับหมาบนศาลาวัดจนจำกลิ่นกันได้ถึงทุกวันนี้ อีกอย่างหมารุ่นผมเนี่ยมันตายไปหมดแล้ว เหลือผมคนเดียวที่เป็นคน ครั้นจะให้เป็นหมาอีก แล้วผมจะไปหาเพื่อนหมาหมาได้ที่ไหนล่ะ <laughs> เห็นมีหมาอยู่คนเดียวคือหมาแก่ <laughs> จะมันก่อนนะ
ค่ะ
คุณอนุทินเนี่ยออกมาซัดแบบโอ้โหหมัดหนักเลยนะ
ร้อนฉ่าเลย ค่ะ
เห็นมีหมาอยู่คนเดียวดิหมาแก่แต่เขาโด่งดัง ได้ยินแต่ชื่อเสียงผมก็เป็นแฟนรายการ นะ ขืนไปเป็นหมาเนี่ยจะว่าผมไปเลียหมาดังนะเป็นเปลวอย่างนี้ดีแล้ว ทางใต้เขาเรียกป่าช้า ป่าช้าเผาหมดทั้งคนดีคนเลว ตัวเองก็เผา แต่ในความเป็นเปลวป่าช้า มันเลยเผาตัวเองไม่ไหม้เท่านั้นเอง ไม่ได้ดูหยามดูแคลนอุ๊งอิ๊งตัวแทนทักษิณผู้พ่อของเขาหรอก แต่เห็นว่ายังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ การส่งมาให้คนเลือกเป็นนายก มันเป็นเหมือนพรรคเพื่อไทยและครอบครัวทักษิณดูถูกดูแคลนประชาชนมากไป นึกจะส่งหมูส่งหมาส่งใครก็ได้มาให้เลือกเป็นนายกประชาชนก็จะเลือกหมด นี่พ.ศ. 2565 รถไฟฟ้าในกรุงเทพมี12สายแล้วนะ
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่คนพิการคนด้อยโอกาส นายกประยุทธ์มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเงินให้ทุกเดือนโดยไม่มีหัวคะแนนคอยชักหัวคิวไม่เหมือนไอติมยุคทักษิณกว่าจะถึงปากชาวบ้านเหลือแต่ไม้เสียบให้เลีย ยุคลุงตู่ ชนชาวพรุ่งนี้รวยไม่ต้องถูกโกงราคาหวยใบละ120ซื้อลอตเตอรี่ใบละ80ผ่านแอปเป๋าตังได้แล้วด้วย เรียกว่ายุคพลเอกประยุทธ์บริหารประชาชนตาสว่างกันส่วนมากแล้ว ตู่ดิจิตอลก็ได้ไหม
<laughs> ยุคนี้เลยนะ
ไปเหนือไปใต้ไปอีสานเดี๋ยวนี้งงเต็ก ถนน บนดินลอยฟ้ากายกันจำทางกลับกันไม่ได้แล้ว รถไฟเด่นชัยลำปางแยกไปแพร่พะเยาเชียงรายเชียงของเริ่มสร้างแล้ว ทักษิณโมได้แต่ลุงตู่ทำได้และลงมือทำแล้ว
ค่ะ
ดังนั้น ผมจึงเมตตาอุ๊งอิ๊ง ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อการเมืองสังเวยพ่อ ถ้าเป็นนายกจริงๆเนี่ย ถ้าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกจริงๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นแค่เจวิต รอวันถูกหรือทิ้ง ทำได้ก็เพียงอย่างเดียวเดินตามหลังพระ พาพ่อกลับบ้าน สำนวนคุณเปลวสีเงินนะ
ค่ะ
เดินตามหลังพระพาพ่อกลับบ้าน ดังนั้นเชื่อผมเถอะ ถ้าฟ้าส่งมาเกิดเป็นนายกหญิงของตระกูลชินวัตรจริงแล้วก็ ยังไม่ถึงเวลานี้ ต่อให้ฟ้าส่งมาเป็นนายกนะก็ยังไม่ใช่เวลานี้ ตอนนี้ถอยหลังกลับไปเป็นหัวหน้าครอบครัวที่บ้านจริงๆดีกว่า ทำหน้าที่ภรรยาทำหน้าที่แม่เลี้ยงลูกอ่อนอบรมสั่งสอนลูกให้โตมารู้คุณแผ่นดินรู้คุณสถาบันพระมหากษัตริย์อย่าโกงบ้านกินเมือง เหมือนญาติผู้ใหญ่ที่มีคดีและศาลตัดสินว่าทุจริตไปแล้วเนี่ยทำแบบนี้ก่อนนะอุ๊งอิ๊ง นะแล้วจริงๆถ้าเพิ่มเติมนะคือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็ยังไม่เคยมีผลงานการบริหารที่เป็นที่ประจักษ์อะไรเลยนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งธุรกิจของครอบครัว
ใช่
อันนี้ว่ากันตามเนื้อผ้านะ
ค่ะ
ยังไม่นับการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งมันมีมิติมากกว่านั้นอีกอะ แต่ตัวคนที่คุณเปลวสีเงินยกขึ้นมาเนี่ย บางท่านก็อาจจะยังไม่เห็นด้วยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยถ้าเทียบกับลุงตู่เนี่ยเอาอยู่เหรอสามคนนี้ แต่เมื่อดูการบริหารที่ผ่านมามีบทบาทมีส่วนร่วมกับการบริหารปัจจุบันด้วย
ค่ะ
และสามารถเดินต่อไปได้ ในทิศทางที่นำประเทศเดินไปข้างหน้า น่าจะพอไปได้ไง นะมีศักยภาพ และถ้าเกิดสวิตช์กลับไปวิ่ง มันจะวนกลับทิศกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วยิ่งถ้าไปเอาทักษิณกลับบ้าน
ค่ะ
กลับมาต้องติดคุกแล้วไม่ให้ติดคุกเนี่ย ปัญหาความวุ่นวายในบ้านเมืองกลับมาอีกแทนที่ประเทศจะได้เดินหน้า นะ ราคานั้นใครจะต้องจ่ายถ้าไม่ใช่ประชาชนคนไทย แล้วคุณอุ๊งอิ๊งเองโดย ถ้าเกิดว่าเป็นนักฟุตบอลนะ อย่าว่าแต่จะเป็นดาวรุ่งเลยอะนะผลงานในระดับเยาวชนก็ยังไม่ปรากฏ ปรากฏอย่างเดียวที่ชัดเจนก็คือ DNA ชินวัตรเหมือนที่เขาพูดกันไง
ตรงปกที่สุดก็ DNA
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น คนที่เหมาะที่สุดแล้วเหมาะดูตรงไหนคนในพรรคมีคนเก่งกว่านี้เยอะ
เหมาะตรงไหนเอาปากกามาวง
อันนี้พูดตรงๆนะคนในพรรคเพื่อไทยมีคนเก่งกว่าอุ๊งอิ๊งเยอะ มีประสบการณ์การบริหารกว่าอุ๊งอิ๊งเยอะ
ค่ะ
แล้วทำไมต้องพุ่งเป้าว่าต้องเป็นอุ๊งอิ๊งแสดงว่าเขามีคุณสมบัติพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคนโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเต็มใจทำ ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมเปลวสีเงินนี่บอกว่าต่อให้ชะตาลิขิตว่าต้องได้เป็นนายกของตระกูลชินอีกคนนะ ยืนยันว่าไม่ใช่เวลานี้หรอก อันนี้เปลวสีเงินนะฮะแล้วหลังจากนั้นเปลวสีเงินเนี่ยเดินต่อทีนี้ นะฮะ พูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ย นะฮะ หลังจากที่ถ้าเกิดว่าฟ้ากำหนดเนี่ยอย่าชิงสุกก่อนหาม ไม่งั้นจะถูกหามลงเหวซะก่อนการเมืองมันไม่ง่ายและสวยงามอย่างที่เขาตะลุ่งตุ้งแช่ให้เห็น แล้วก็เชิดให้เป็นหรอกอุ๊งอิ๊งเอ้ย ของจริงมันโหดร้าย ถึงเวลาเผชิญจะอ้างหญิงอ้างชายอ้างหนูไม่รู้เขาหลอกให้หนูมามันไม่ได้ แล้วใช้เป็นแต้มต่อก็ไม่ได้ เชื่อชราชนคนนี้เถอะ อย่าเข้าใจผิด คิดว่ามีหมาเลี้ยงไว้เป็นคอกเป็นฝูงจะช่วยได้ ถ้าช่วยได้ก็ดูพ่อกับอาเป็นอุทาหรณ์ เป็นนายกมาแล้วทั้งคู่นะ ทั้ง power bank ทั้งแบงค์จากข้าวจำนำมากมายก่ายกองขนาดไหนมีหมาตัวไหนช่วยได้บ้าง โอลิมปิกแข่งไป3 ครั้ง4 ครั้งพ่อก็ยังกลับบ้านไม่ได้ อาปู ที่ช่วยหนีออกทางช่องหมาลอดนะนั่นก็หมาจริงแต่เป็นหมาตานะหมาตาตำรวจ ตอนนี้กลับมาจ่อตำแหน่ง นายพลอยู่รมรอตำรวจหนอตำรวจนะ เห็นนักข่าวไปไล่ถามพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้คุณพีรพันธ์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของพลเอกประยุทธ์ของนายกเนี่ยไปตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วชื่อพรรคก็เป็นคำพูดของพลเอกประยุทธ์ที่เคยใช้
ค่ะ
ตกลงท่านจะเป็นนายกในบัญชีเลือกตั้งพรรคไหน ในบัญชีพรรครวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าหรือพรรคพลังประชารัฐนะ หรือจะเป็นพรรคของคุณพีรพันธ์รวมไทยสร้างชาติสองพรรคนี้ ถามก็เหมือนไม่ต้องถามพลเอกประยุทธ์เป็นนายกพลังประชารัฐอยู่ แล้วจะให้ท่านตอบว่าจะเป็นนายกของรวมไทยสร้างชาตินั้นหรือนี่เปลวสีเงินบอกเพราะเมื่อวานนี้นายกบอกว่าตอนนี้ผมก็รวมไทย
เนี่ยพลัง
รวมพลังประชารัฐไม่ใช่เหรอใช่ไหมที่นายกบอกนะ
ประชารัฐ <laughs> ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่จะสมัครเป็นสมาชิกพลังประชารัฐไหม ที่เมื่อวานนี้นักข่าวถามนำนะฮะ
ค่ะ
เปลวสีเงินบอกว่าความจริง ถ้าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกต่ออีกสมัย จากการเลือกตั้ง ปี 66 นะ ไม่จำเป็นต้องโดดไปมีชื่อในบัญชีเลือกตั้งพรรคนั้นพรรคนี้หรอก อยู่ในบัญชีพลังประชารัฐนั่นแหละ ขืนโดดไปพรรคอื่นก็เสียคน มันสำคัญตอนผลเลือกตั้งออกมา ว่าฝ่ายไหนจะมีสส รวมกันเป็นเสียงข้างมากได้ก่อน ไปอยู่ในฐานะฝ่ายมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลนั่นต่างหากเล่า แล้วแต่ละพรรคที่รวมเป็นเสียงข้างมากก็ตกลงกันสิจะยกใครเสนอเป็นนายกให้สมาชิกรัฐสภาโหวต สมมุติภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ รวมพลัง ชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ รวมเสียงได้เกินครึ่ง แม้พลังประชารัฐมีสสน้อยกว่า แต่เสียงที่เขาเอาเนี่ยคือเสียงสสนะแล้วก็สวอีกแต่ที่เอาเฉพาะสสก่อนนะแต่พรรคที่รวมกันเนี่ยพอใจให้พลเอกประยุทธ์ทำหน้าที่นายกต่อ
ค่ะ
พร้อมใจกันเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ต่อรัฐสภามันก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องพลังประชารัฐได้เสียงมากที่สุดในการเลือกตั้งเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับว่าสสในสภาเนี่ยรวมกันสนับสนุนใครมากที่สุด เรื่องนี้มันอยู่ที่ใจยอมรับกันต่างหาก ตอนท้ายเปลวสีเงินเนี่ยจึงขมวดปมขีดเส้นเอาไว้ว่าเพราะฉะนั้น แฟนนานุแฟนไม่ต้องไปสนใจว่านายกจะสังกัดพรรคไหน เลือกให้ฝ่ายเผด็จการปราบโจรนะ เข้ามาให้มากกว่าฝ่ายโจรประชาธิปไตย เท่านั้นเป็นใช้ได้ ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่ห้ามลืม หนึ่งเก้าอี้ลุงป้อมของผมแล้วกัน <laughs> ทิ้งท้ายเปลวสีเงินคนปลายซอย
ค่ะ
นะทิ้งท้ายด้วยลุงป้อมแต่ว่ายังไงก็ลุงป้อมนี่ก็ยังมีบทบาทนะ นี่เมื่อวานนี้ก็สวนนักข่าวแล้วนะโอ้โหคุณไม่ดูผมลงพื้นที่คนมาตั้งเยอะ <laughs> ลุงป้อมน่ารักดีเหมือนกันนะ
ค่ะน่ารักน่ารัก
นี่คือเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ฮะ สำนวนขีดเส้นใต้ทิ้งท้ายก็คือ ฝ่ายพรรคฝ่ายค้านเนี่ยชอบอ้างประชาธิปไตยไง
ค่ะ
นะเอาวาทกรรมเรื่องนี้มาว่า มีแต่พวกตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย นะประชาชน ต้องเป็นใหญ่สิแต่ประชาชนที่เขาเลือกพรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไปตาหน้าเขาว่าเหมือนไม่ใช่ประชาชน เปลวสีเงินนี่ก็เลยใช้คำว่า ฝ่ายเผด็จการปราบโจร เนี่ยเอาสำนวนนี้ล้อเลย
ค่ะ
นะดีกว่าฝ่ายโจรประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเลือกพรรคไหนก็สุดแท้แต่ นะพลเอกประยุทธ์จะไปอยู่ในบัญชีพรรคไหนก็สุดแท้แต่ แต่เลือกให้ฝ่ายเผด็จการปราบโจรเข้ามาให้มากกว่าฝ่ายโจรประชาธิปไตยเท่านั้นเป็นใช้ได้
ค่ะ
เปลวสีเงินคนปลายซอยส่วนใครจะเป็นนายก ก็ไปตกลงกันเอาเองนะอันนี้คือบทความวันนี้ฮะ
ค่ะ
นี่คือเปลวสีเงินคนปลายซอยในไทยโพสต์วันนี้ นะดูแล้วเนี่ย คุณเปลวไม่เอาภาพคุณจุลินทร์ขึ้นมา นะหรือว่าคิดว่าประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ตกผลึกกัน อันนี้ผมอ่านใจอะนะ
ยังวุ่นๆกันอยู่มั้ง
เพราะประชาธิปัตย์นี่เป็นพรรคสสอันดับ3นะ
ค่ะ
พลังประชารัฐภูมิใจไทยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ค่ะ
แล้วประชาธิปัตย์นี่นะ ตอนนี้ก็จัดทงจัดทัพเลยแล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะ
หรือกลัวว่าเอาลูกใครขึ้นมาแล้วก็จะแตกกันข้างในมากกว่าเดิม
<laughs>
<laughs> อันนี้ผมอ่านใจคุณเปลวนะ
งั้นก็อย่าเอาขึ้นดีกว่าใช่ไหม
ด้วยเจตนาดีกับประชาธิปัตย์เองไง
ค่ะ
นะเกิดเอาคุณจุรินทร์ขึ้นมาเนี่ยฝ่ายค้านในประชาธิปัตย์เองทีนี้
ไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้ว
มาตีกันอีกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไปก่อนไปเคลียร์กันในพรรคก่อน นะเพราะในพรรคกันเอง ยังจะมีใครไหลออกมาอีก อันนี้ก็ยังไม่ชัดใช่ไหมวันนี้เปลวสีเงินนี่ก็เลยลง
ค่ะ
แค่3คนในฝ่ายเผด็จการปราบโจรนะฮะส่วนสกู๊ปไทยโพสต์เปิดโฉมรวมไทยสร้างชาติเวอร์ชั่นแม่ทัพพีรพันธ์
ค่ะ
นะอันนี้เป็นสกู๊ปการเมืองของไทยโพสต์วันนี้นะฮะ
ค่ะ
นี่รวมไทยสร้างชาติข้างหลังนี่เป็นโลโก้ใหม่ ที่ทำการจัดใหม่เสร็จสรรพนะฮะ
ค่ะ
สสที่จะมาร่วมงานวันนี้นะฮะ นอกจากเอกนัฏดวงฤทธิ์สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยตั้งแต่1 สิงหา สมาชิกปัจจุบันนะคุณปองพลอดิเรกสารจะมาเป็นที่ปรึกษาพรรคนะ
ค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะมี
คุณวิทยาแก้วพระไดอดีต
อันนี้อดีตสสอดีตรัฐมนตรี
ค่ะคุณสามารถ
นะคุณสามารถบรรลุลิมไปสมัครแล้ว
อ๋อค่ะ
เมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
ชื่นชอบคงอุดมนี่ก็ไปสมัครแล้วอันนี้ลูกชายของคุณชัชวาลคุณชัชวาลอยู่พลังท้องถิ่นไทยนะ
ค่ะ
คือปรากฏการณ์ที่พ่ออยู่ลูกอยู่พรรคลูกอยู่พรรคเนี่ยก็จะมีพลังท้องถิ่นไทยคุณชัดเตาปูนนะแล้วลูกชายไปอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณ อีกอันหนึ่งก็คือ ด็อกเตอร์อเนกบอกว่าคุณเอกนัฏไปอยู่ รวมไทยสร้างชาติแต่คุณสุเทพยังอยู่รวมพลังนะ
อ๋อ
คนในครอบครัว
ค่ะ
ในเครือญาติกันเนี่ยอยู่คนละพรรคได้ไม่แปลกแกบอกนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าพรรครวมพลังเองเนี่ยในอนาคตจะเอายังไงแต่ตอนนี้ยังยืนยันว่ายังเป็นพรรครวมพลังอยู่
ค่ะ
ยังไม่คิดจะไปรวมกับรวมอื่น
อืม
มีหลายรวมไงตอนนี้
<laughs> หลายรวมมาก
รวมพลัง แล้วก็รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
นะแล้วก็รวมแผ่นดินอีกนะบิ๊กน้อยนะ การประชุมวันนี้จับตาดูนะฮะว่าจะมีนักการเมืองจะมีใครเข้ามาบ้าง
ค่ะ หลักๆเป็นการเปิดตัวด้วยนะคะ
นะฮะ แล้วก็ใน TOPNEWS รายงานพิเศษเนี่ย
ค่ะ
มีการทำเป็นสกู๊ปนะฮะปชป.แตกทัพจาก1เป็น4เลือดข้นคนจาง นะคือใช้คำให้ soft นะแตกทัพนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทัพแตกนะ ภาษาไทยมันความหมายต่างกันนะ
เออใช่ใช่ใช่
แตกทัพนี่คือเป็นคำ soft ๆนะคือเหมือนกับเราแตกทัพกันแยกทัพกันนะ
แยก ค่ะ
แต่ทัพแตกนี่คือ ไม่ความหมายหนึ่งเลย
หมดหวังมากนะ
จาก1เป็น4นะแล้วแต่ละคนเนี่ยเคยอยู่ประชาธิปัตย์หมดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
คุณกรณ์จาติกวณิชตอนนี้ก็พรรคกล้า
ค่ะ
แนวทางก็เดินหน้าชัดเจนนะ อาจารย์
คุณหมอวรงค์
พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอันนี้รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม
ค่ะ
ไทยภักดีก็เพิ่งไปเปิดตัวที่ภาคใต้แล้วก็หลายจังหวัดเดินสายไป คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประชาธิปัตย์
ค่ะ
หัวหน้าพรรคนะเนี่ยอันนี้คือประชาธิปัตย์แล้วจะมีคนอื่นอีกหรือเปล่าที่แยกออกมาอีกนะก็เดี๋ยวรอจับตาต่อ